ครับ สวัสดีครับ ช่อง LSMSPORT วิเคราะห์วิจารณ์ให้ทัศนะฟุตบอลรายการสำคัญทั่วทุกมุมโลกนะครับ วันนี้ก็มีฟุตบอลยูโรป้าลีกหลายคู่ที่น่าสนใจนะครับ เราจะไปที่คู่ดันดานะครับ เจออาร์เซนอลนะฮะ เวลาการแข่งขันเที่ยงคืน 55 นะครับ สนามอาวิวาสเตเดียมครับ อาร์เซนอลมาเยือนต่อ 2 ลูกควบเลยนะครับ ผลงานล่าสุดนะครับ อาร์เซนอลเปิดบ้านถล่มไป 3-0 นะฮะ สภาพทีมเจ้าบ้านนะครับ ดันด็อกนะครับ ทีมดังจากไอร์แลนด์นะครับทีมอันดับ 3 บนตารางคะแนนพรีเมียร์ลีกดิวิชั่นไอร์แลนด์นะครับ แล้วก็ทีมบ๊วยของกลุ่ม B นะครับ ตกรอบแบ่งกลุ่มเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ วันนี้นะครับผู้จัดการทีมฟิลิปโป โจวาโบลี่นะครับ ไม่มีปัญหาเรื่องตัวผู้เล่นบาดเจ็บนะครับ น่าจะทีมในระบบ 4-2-3-1 ครับ ยังมี พาทริกโบฮานนะครับ แล้วก็ มิชาเอล ดัฟฟี่นะครับ ดานเนียล เคลลี่นำทีมนะฮะ ฝ่ายอาร์เซนอลครับทีมเยือนนะฮะ จ่าฝูงกลุ่ม B นะครับ ผ่านเข้ารอบน็อกเอาท์ของยูโรป้าลีกเป็นที่เรียบร้อยนะครับ ผลงานคว้าชัย 100% นะครับ แมตช์นี้นะครับผู้จัดการทีมมิเกล อาร์เตต้านะครับไม่มีโทมัส ปาเต้นะครับมิดฟิลด์ที่ยังบาดเจ็บอยู่นะครับนัดที่แล้วก็ลงมาแป๊บเดียวนะก็ต้องเปลี่ยนออกนะฮะ วันนี้คิดว่าอาร์เตต้านะครับน่าจะทีมตามหมาก 4-2-3-1 นะครับ จะเป็นชุดผสมนะครับน่าจะเป็น rotation เกือบยกชุดนะครับโดยมีนิโคล่าเปเป้นะครับแล้วก็มีสโคลานมุตตาฟี่ครับเซริกโซอาเรสนะครับเอสลี่แมทเทิร์นไนท์นะฮะคาดว่าเกมนี้นะครับดันดอนะครับผลงานช่วงหลังเริ่มเล่นได้ดีขึ้นนะครับ โดยการกลับมาคว้าชัย 2 เกมหลังนะครับจากการสนาม 5 นัดที่ผ่านมานะครับแต่ก็ยังมีผลงานที่แพ้อยู่นะครับ2ใน 4 เกมหลังนะครับส่วนเกมเหย้าในยูโรป้าลีกครับไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะฮะ อาร์เซนอลนะครับฟอร์มช่วงหลังค่อนข้างแกว่งนะฮะ แต่มาตรฐานของพรีเมียร์ลีกค่อนข้างแข็งแกร่งมากนะครับก็ต้องปรับทีมกันต่อไปนะฮะเมื่อสามารถนะฮะชนะเพียงแค่ 2 เกมเท่านั้นนะครับจากการสนาม6นัดที่ผ่านมานะครับและก็แพ้ไปนะครับ2ใน 3 เกมหลังนะครับ แต่เกมยูโรป้าลีกนี่ ทำได้ดีมากนะครับทำให้แบบนี้นะครับเจ้าปืนใหญ่นะครับไปเยือนก็มีลุ้นที่ชนะได้นะครับน่าจะ rotation ทั้ง 2 ทีมนะครับแต่ถ้าคิดว่าใครชนะก็น่าจะเป็นอาร์เซนอลนะต่อเยอะเหลือเกินฮะ2ลูกควบต่อเยอะมากเลยขอดูราคาน้ำไหลก่อนอาร์เซนอล2ลูกครึ่งลูก10เป็น2ลูกควบ บวก10เล่นเจ้าบ้านไหมอ่ะฮะคู่นี้นะฮะกั้นใจลองเลยครับดันดอนะครับลองไป2ลูกครึ่งเลยเสียน้ำหน่อยนะครับแต่คิดว่าโอกาสเสมอก็มีนะโอกาสแพ้ลูกหนึ่งก็มีโอกาสแพ้2ลูกก็มีแต่โอกาสแพ้3ลูกค่อนข้างน้อยนะผมว่านะคู่นี้ลองดีกว่าครับ2ลูกครึ่งไปเลยนะครับลองคู่นี้นะฮะ คู่ต่อไปเลเวอร์คูเซ่นนะครับทีมจากเยอรมนีเจอสลาเวียปาร์คจากเช็กนะครับ เวลาการแข่งขันเที่ยงคืน 55นะฮะสนามไบอารีนานะครับราคาเรทไทยนะครับเลเวอร์คูเซ่นต่อ1ลูกนะครับ ผลงานล่าสุดนะครับเป็นปาร์คชนะเลเวอร์คูเซ่น 1-0 นะฮะสภาพทีมเจ้าถิ่นนะครับรองจ่าฝูงบูเดสลีกานะครับเยอรมนีนะครับ แล้วก็รองจ่าฝูงกลุ่ม C นะครับผ่านเข้ารอบน็อกเอาท์ยูโรปาลีกแล้วนะครับวันนี้นะครับก็ลุ้นตำแหน่งแชมป์กลุ่มกันนะครับกับปาร์คนี่แหละฮะเทรนเนอร์ชาวดัตนะครับปีเตอร์บอสนะครับเจ้าเทคความฟิตชาอาราสกิตนะครับเพื่อ กลับมาจากตำแหน่งนะครับแล้วก็เดนนี่อามิลี่นะครับคาดว่าเลโกเซนน่าใช้ระบบ 4-3-2-1 ครับ อาจจะออกสตาร์ทพร้อมกับเนเดียนอามิลี่นะครับเคเลม เดเมียบาสนะครับบลัสเบนเดอร์นะครับฟากปาร์คนะครับทีมเยือนนะครับจ่าฝูงเช็คลิก้านะฮะและก็จ่าฝูงกลุ่ม C นะครับการันตีเข้ารอบ32ทีมเรียบร้อยแล้วนะครับก็วันนี้ก็รู้ตำแหน่งจ่าฝูงกันนะครับเฮดโค้ชนะครับวาคาบโคตานะครับไม่มีอังเดเซลุสกานะครับลูคัสเตดิน่านะครับแล้วก็ดาวิดฮันโก้ที่บาดเจ็บในวันนี้นะครับช่วงนี้ครับเลเวอร์คูเซ่นนะกำลังท็อปฟอร์มนะครับ ชนะ2นัดติดต่อกันนะครับแล้วก็พ่วงผลไร้พ่ายตลอด8นัดที่ผ่านมานะครับเกมเย่าในยูโรป้าลีกค่อนข้างดีเยี่ยมเลยนะฮะส่วนฟากปาร์คนะครับผลงานช่วงหลังก็ยอดเยี่ยมสม่ำเสมอไม่แพ้กันนะครับเก็บชัยมาแล้วนะครับ7นัดใน8เกมหลังนะครับแล้วก็2นัดหลังเนี่ยชนะติดต่อกันเลยนะครับสถิติก็ไร้พ่ายเช่นเดียวกันนะครับส่วนเกมในยูโรป้าลีกก็ทำได้ดีเช่นเดียวกันนะครับวันนี้นะครับห้างขายยานะฮะเป็นต่อค่อนข้างมากนะครับมาต่อตั้งลูกหนึ่งนะฮะขอดูราคาน้ำไหลครับลูกหนึ่งครับตอนนี้ไหลลงนะฮะ เป็น เลเวอร์คูเซ่นครึ่งครบลูกบวก10นะฮะถ้าต่อครึ่งครบลูกน่าเล่นในบ้านนะถ้าต่อลูกหนึ่งเล่นปาร์คดีกว่าคู่นี้ลองปาร์คดีกว่าครับ ลูกหนึ่งนะลองราคาลูกหนึ่งครับต่อลองโซลาวีปาร์ค1ลูกนะครับที่เด็ด2คู่นะครับคู่แรกก็ไปลอง ดันด็อกนะครับ2ลูกครึ่งนะครับคู่ที่2ก็ลองปาร์คนะครับ1ลูกนะครับแนะนำเว็บดีๆครับ @lsmbet789 นะครับฝากถอนภายใน1นาทีแอดมินน่ารักแก้ปัญหาทุกเรื่องการเงินการันตีปลอดภัยแน่นอนนะครับคลิกลิงก์ใต้วิดีโอมาก็ได้นะครับดูบอลให้สนุกนะครับติดไปนวมไว้หน่อยนะครับเรามีฟุตบอลหลากหลายราคาให้ท่านเล่นกันนะครับยังไงนะครับเข้ามาในวันนี้ครับขอให้ทุกท่านเฮงๆรวยสวัสดีครับ